เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียน และยังเคยมีเรื่องกัน
ค่ะและจากที่ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ค่ะได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยห่างไกลจากบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็กัญชานะคะมาโดยอย่างต่อเนื่องและในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเราก็มีความร่วมมือค่ะจากชมรม To Be Number One ประดู่งามมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะแต่ในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมาอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะนั่นคืองานมหกรรมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี To Be Number One ค่ะและในวันนี้ค่ะสำคัญอย่างไรนั่นก็คือชมรม To Be Number One ประดู่งามเขาจะเข้ามารักษามาตรฐานระดับเงินปีที่หนึ่งค่ะสำหรับผลการแข่งขันและผลการรักษามาตรฐานเขาเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
พอเราเติบโต กลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิม และเล่าเรื่องที่ทำกันไว้
ครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ข้างๆผมนะครับคืออาจารย์จรัญชาวใต้นะครับ ผู้ซึ่งวันนี้ควบคุมน้องๆ To be number one ชุมชนประดู่งามมา อาจารย์ครับวันนี้ความพร้อมที่จะมาป้องกันแชมป์มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ ทีมประดู่งามของเรามีความพร้อมมากที่จะมาป้องกันแชมป์เพราะว่าก่อนที่เราจะลงพื้นที่ที่จะไปขับเคลื่อนกับเครือข่ายเนี่ยเราไปให้เครือข่ายรู้ว่าวิธีการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจะทำอย่างไรแล้วเราก็มาขับเคลื่อนกับน้องๆที่จะมานำเสนอผลงาน เพื่อที่จะให้ท่านคณะกรรมการเนี่ยได้คอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเราตั้งใจจะรักษามาตรฐานเพื่อเครือข่ายที่รออยู่ข้างหลังว่า จากนี้ไปเราจะต้องกลับไปขับเคลื่อนกันต่ออย่างไรครับนี่คือความภูมิใจที่เรามาในวันนี้ เราไม่มาไม่ได้เพราะเรามาเพื่อป้องกันแชมป์ครับ
วันนี้มีทีเด็ดอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ที่เด็ดของเรานี่ก็คืออยู่ที่ใจของน้องๆครับใจต่างหากที่เอามารวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะน้องๆสี่คนที่จะขึ้นไปนำเสนอบนเวทีให้คณะกรรมการได้ทราบว่าการขับเคลื่อนของเราเข้มข้นขนาดไหนทำมาแล้วปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วเราจะขับเคลื่อนต่ออย่างไรเพื่อที่จะไปพาเครือข่ายของเรา ไปด้วยกันเราจะไปด้วยกันตอนนี้ทีมประดู่งามหนึ่งเดียวของอำเภอศรีเทพและเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์เราพร้อมมากๆเพราะว่าหนึ่งเดียวของพวกเรารวมใจเป็นหนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชม การหลอมรวมใจเป็นหนึ่งจะเข้มแข็งเข้มข้นขนาดนั้น เดี๋ยวพี่บัวและน้องๆ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับการหลอมรวมใจครั้งนี้ครับ
ตั้งใจเราช่วยกัน หากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว
และที่ยืนอยู่ข้างๆบัวตอนนี้ค่ะ ก็เป็นกลุ่มน้องๆ จากชมรม To Be Number One ประดู่งามค่ะ ที่จะมาเข้าร่วมแข่งขันในวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างขอถามถึงความพร้อมในการที่จะมารักษามาตรฐานระดับเงินปีที่หนึ่งนะวันนี้นะ
ค่ะ พวกหนูมีความพร้อมกันมากเลยค่ะ ที่จะมารักษาเป็นต้นแบบระดับเงินในปีนี้นะคะ เพราะว่าพวกหนูตั้งใจฝึกซ้อมและซ้อมกันทุกวันค่ะ
เรียกว่าซ้อมทุกวันนี่ใช้เวลาซ้อมนานแค่ไหนคะที่ว่าทุกวันนะ
ก็ตั้งแต่ที่จะมีจัดกิจกรรมที่เมืองทองอะค่ะ ก็เริ่มซ้อมเลยค่ะ เริ่มจัดหาจัดจัดทำเออเป็น feel แบบว่า อ่านบทอะค่ะ เริ่มซ้อมเลยค่ะ ประมาณหลายเดือนอยู่ค่ะ
เป็นเวลาหลายเดือนนะคะ ที่เราทำการซ้อมกัน ทีเนี้ยจำนวนที่มาทั้งหมดวันนี้กี่คนคะ
ประมาณหกเจ็ดคนค่ะ
อ๋อ มีบทบาททุกคนไหนถามน้องคนนี้บ้างดีกว่าว่า คิดว่าตัวเองอ่ะมีความพร้อมมากแค่ไหนในการที่จะเข้ามารักษามาตรฐานระดับเงินในวันนี้ค่ะ
ก็พร้อมมากค่ะพวกเรา ฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแล้วก็มีความตื่นเต้นด้วยค่ะที่การที่จะ เริ่มแข่งขัน
เรียกว่าถึงจะตื่นเต้นแต่ก็พร้อมถูกไหมคะ เดี๋ยวเราจะติดตามไปดูนะคะ ว่าความพร้อมและก็ความมั่นใจที่น้องๆบอกเราเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไรนะคะ ไปติดตามกันค่ะ
พวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงดำรัสนำทางฝันอันสดใส
ขอน้อมเกล้าน้อมชีวีน้อมจิตใจ เป็นหนึ่งในศูนย์รวมใจคน To Be
เป็นวิทยาทานขอปฏิญาณอย่างมุ่งมั่นจะทุ่มเทสานฝันพระทรงศรี
เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เก่งและดี ณ โอกาสนี้ขอพระองค์ทรงเป็นพระมิ่งขวัญตลอดไป
สวัสดีค่ะโจนัสประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะโบนัสรองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อมเหรัญญิค่ะ เราหญิงสาวชาวเมืองเก่าศรีเทพ ตัวแทนของชมรม To Be Number One ชุมชนประดู่งามอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
ปัจจุบันก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด เราได้รับรางวัลดีเด่นและเป็นต้นแบบระดับประเทศ แต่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 
อะไรอะไรเทพประธาน
เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้จะไปถึงฝันที่เราตั้งเอาไว้
โรดแมปของเราคือรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ
เรามีการจัดนิทรรศการออกรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจทางช่องทรบห้าโดยชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม ไม่ใส่ใจบุหรี่แจกเอกสารถุงพับป้ายประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าวเสียงและสายประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์เฟซบุ๊กกลุ่มไลน์สวมเสื้อ TO BE ทุกวันพฤหัสบดีร่วมเดินรณรงค์ในวันสำคัญต่างๆ และเราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรม TO BE Number One ของชุมชนประดู่งามเป็นประจำทุกปี
ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งพบว่าสมาชิกชมรม To Be Number One ร้อยละร้อยมีความรู้และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เราจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน มีการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
เพื่อนเรารักจริง จะมีกี่คนที่จะเคยมีเพื่อนดี และให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คนที่เต็มใจจะร่วมทาง เข้าใจในความสำคัญ ยิ่งดียิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกันกอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ จะมีใครที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อเราเข้าใจ จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง